ล่าสุดเปิดมาได้3วัน เห็นบอกกระทางกระทรวงวัฒนธรรมเชียงใหม่ เห็นบอกว่าคนเชียงใหม่นี่คือไม่โอเคเลย
ค่ะ
แล้วไม่ใช่โอลีฟเสื้อส้มเนี่ย
ค่ะ
เราขายมีกำไรบ้างไหมต่อเดือนน่ะแล้วถ้ามันขายได้ไม่ดีมันกลับไปเหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ
ชิบหายใครจะมารับผิดชอบปากท้องคุณอ่ะ ผมมีน้องอยู่ในกระแสขออนุญาตอัดคลิปนิดนึงและผมจะฝากพี่กับพี่เคให้ปั้นน้องคนนี้เป็นศิลปินค่ายไหทองคำได้ไหมครับ สวัสดีครับ FC ครับขอต้อนรับสู่ช่อง KoBoyKrush ครับตอนนี้คุณอยู่ในรายการเลี้ยงชีพนะครับรายการเลี้ยงชีพวันนี้ครับตื่นเต้นอีกแล้วเราก็คือเอากระแสจากโลกออนไลน์ครับสาวเชียงใหม่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เป็นประเด็นฮอตฮิตและร้อนแรงมากเกี่ยวกับเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมเชียงใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ มีประเด็นโอ้โหหลายเรื่องเลยล่ะทีเนี้ยวันนี้ครับต่อจากช่องคุณนิกกี้ครับก็เลยมาช่องโกบอยหน่อยขออนุญาตสัมภาษณ์ขอคุยกับน้องนิดนึงว่าตอนนี้กระแสที่ถาโถมโดนด่าในโลกออนไลน์เรื่องของอาชีพมุมมองทัศนคติน้องก็มีความคิดมีแนวคิดอย่างไรแน่นอนครับวันนี้ผมกำลังคุยกับน้องผู้หญิงนะผมยังไม่รู้จักชื่อนะที่เขาขายขนมเค้กโตเกียวอะไรสักอย่างวันนี้เราไปคุยกันสวัสดีครับน้องโอลีฟ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโกสวัสดีค่ะดีค่ะ
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นชีวิตคุณตอนนี้โอ้โหรู้ไหมข่าวคุณดังมากเลย
ใช่ค่ะตอนนี้มันก็โอเค
คาดเบลไม่ต้องคาดก็ได้นะหนู
เอาละค่ะคาดหน่อยแล้วกันเนาะโอเค
โอลีฟขอตรงประเด็นเลย
ได้ค่ะ
เห็นล่าสุดมาวันนี้เราอยู่ในรายการเลี้ยงชีพก่อนหน้านั้นหนูทำอะไรวะอาชีพหนูตอนนี้
ก่อนหน้านี้หนูเป็นผู้ช่วยศึกษาเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาล
เป็นผู้ช่วยพยาบาลแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นพ่อแม่หนูเป็นไงบ้าง
พ่อคือว่าที่บ้านจริงๆหนูอะเขาแยกทางกันแล้วก็หนูอยู่กับพ่อแม่บุญธรรมแต่พ่อแม่บุญธรรมเสียแล้วก็เลย
ครับ แม่บุญธรรมเสีย
ใช่แล้วพ่อบุญธรรมก็คือเหมือนแบบว่ามีครอบครัวใหม่ไปแล้วหนูก็เท่ากับว่าตอนนี้ตัวคนเดียวพ่อแม่แท้ๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาเลิกกันตั้งแต่เด็กแม่ก็แต่งงานใหม่อะไรพ่อก็มีครอบครัวใหม่แยกย้ายกันไป
แล้วทุกวันนี้คือหนูเลี้ยงหาเลี้ยงชีพด้วยตัวเองเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เราเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
คือเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คือตอนหลังจากที่หนูจบม.6อะค่ะก็เหมือนด้วยความที่หนูเกเรด้วย
ครับ
ตัวหนูเองเนี่ยแหละที่เกเรหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าคือเขาให้ไปอยู่กับคนนั้นคนนี้หมายถึงญาติคนอื่นๆเนี้ยหนูก็ไม่อยู่หนูดื้อเองหนูก็แบบออกมาแล้วก็ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าตัวคนเดียวค่ะแต่
ตัวคนเดียวหนูขึ้นหนูออกมาจากบ้านตอนอายุเท่าไหร่วะ
ใช่ใช่ ก็ออกมาได้7-8 ปี
บ้า 7-8 ปีแล้วหนูทำมาหากินอะไรอ่ะ
ก่อนหน้านี้หนูก็เหมือนแบบขายของออนไลน์ขายกระจุกกระจิกไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วมันเป็นยังไงมั่งขายของออนไลน์กระจุกกระจิกมันได้ผลไหม
ใช่ก็ได้ค่ะก็คือให้มีข้าวกินได้มีข้าว <laughs> ก็คือ
แต่เราก็เอาดีนะเราเอาดีคือเรามาเรียนเป็นอะไรนะผู้ช่วยพยาบาล
ได้ ผู้ช่วยพยาบาลใช่ค่ะแล้วคือใช้วุฒิเหมือนม.6
มันต้องใช้วุฒิอะไรวะ อ๋อเหมือนม.6 เหรอแล้วตรงนี้ถือว่าจบยัง
ใช่ใช่ใช่ค่ะผู้ช่วยพยค่ะจะคือผู้ช่วยพยาบาลใช่ไหมคะ
ครับ
ยังค่ะตอนนี้ drop ไว้เพราะว่าเหมือน เหมือนมันก็ต้องมีหลายอย่างอยู่หนูก็เลย drop มาเรื่
มีอะไรหลายอย่างคือเล่าให้ฟังหน่อย
องแบบไม่ค่ะมันก็มีเหมือนถึงทั้งเรื่องเงินด้วยอะไรด้วยใช่ค่ะหมายถึงว่ามันก็ต้องไปใช้จ่ายหลายทางเพราะหนูมาทำร้านด้วยไง
ชีวิตเรามีแฟนตั้งแต่อายุเท่าไหร่
มีแฟนเหรอ
ครั้งแรกแฟนคนแรก
เป็นตอนแบบเด็กๆเลยก็มีมหนึ่ง
ม.1
ใช่ใช่ก็แบบคบกันจุกกระจิก ไปใช่ประมาณนั้นค่ะแค่นั้นค่ะ
puppy love ง่ายๆแล้วแบบแฟนที่เป็นตัวตนที่แบบได้เสียกันเลยอะตอนอายุเท่าไหร่
ตอนได้เสียกันเลยน่าจะตอนป18
เสียตัวครั้งแรกตอนอายุ18
ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแฟนปัจจุบันอยากรู้แล้วปัจจุบันนี้มีแฟนไหม
ปัจจุบันไม่มีค่ะโสด
เพราะว่าคนถ้าเกิดว่าไอ้เหี้ยถ้าเกิดเป็นแฟนโกบอยให้มาทำแบบนี้โกบอยก็ไม่เอานะโสดมากี่ปีแล้ว
ใช่ โสดมานานแล้วนะ
อ๋อหนูโสดมานานแล้วเหรอ
ใช่
ผลปรากฏว่าวันนั้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทะเลาะกัน
อือฮึ คือเหมือนแบบเด็กกันด้วยก็เลยแบบ ก็คือแยกย้ายกันไปก็คือเหมือนแบบคือคุยกันไม่เรื่องทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทัศนคติของเราผู้ชายในฝันต้องมีอายุเท่าไหร่ต้องทำธุรกิจยังไงหรือต้องรวยไหมหรืออะไรยังไง
สปอร์ตก็พอ
สปอร์ตเปย์ไหมสปอร์ตกับเปย์นี่มันอยู่ใน rank เดียวกันนะ
ใช่สปอร์ตดีกว่าค่ะไม่ต้องเลย
ก็ดูแลเราได้เลี้ยงเราได้
ใช่ก็คือเหมือนแบบว่าแต่ว่าคือหนูก็ยังชอบขายพวกขนมขายทุกอย่างมา everything อยู่แล้วหมายถึงว่าทั้งของออนไลน์ขายยาลดน้ำหนักนู่นนี่นั่นหนูก็ขายมาหมดแล้วใช่
เหรอแล้ววิชาขนมโตเกียวนี่คือเราได้มาจากไหนเราไปซื้อสูตรอะไรยังไงมา
มีกิน ใช่คือหนูชอบกินแล้วหนูก็ดูใน YouTube คือมันก็มีสอนทรงสอนสูตรหนูก็มาปรับเอาว่าแบบว่าต้องเป็นยังไงแบบไหนหนูก็มาทำแป้ง
ไอ้ขนมโตเกียวที่ขายมากี่เดือนกี่ปีแล้ว
หนูขายมา3 เดือนแล้วค่ะโกบอย
3 เดือนก็คือมันยังไม่บูม
ใช่ ใช่ค่ะยังหนูก็ขายปกติอะค่ะ
แต่ดูที่เชียงใหม่หนูมีร้านเสื้อผ้าอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะไอ้นั่นคือร้านหนูหรือร้านใคร
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะคือจริงๆร้านเสื้อผ้าเป็นร้านของพี่ที่รู้จักกันค่ะเหมือนว่าหนูมาขอเช่าหน้าร้านพื้นที่หน้าร้านของพี่เขา
ครับ
พี่เขาก็เหมือนให้ราคาพิเศษที่แบบคือก็ถูกกว่าที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะเหมือนแกก็สงสารเพราะหนูอ่ะจริงๆแล้วอ่ะหนูโดนไล่ที่จากร้านข้างๆแล้วคือเหมือนตอนที่โดนไล่ที่พี่ที่เป็นร้านเสื้อผ้าเนี่ยเขาได้ยินเหตุการณ์
ครับ
ว่าแบบทะเลาะกันดังมากได้ยินทั้งซอยเลยเหมือนแบบเขาไม่โอเคคือเหมือนปกติจากคนอื่นที่เขาเล่ากันเหมือนแบบว่าได้ยินว่าเหมือนเขาชอบกินมัดจำแล้วหนูเหมือนมือใหม่ไงแบบเขาก็แบบบีบออกแต่ว่าหนูไม่เข้าใจหนูเสียใจอ่ะก็ไว้ว่าทำไมเขาถึงไล่หนูแล้วพี่เขาก็บอกว่าเราไม่รู้เรื่องไงว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะคือมันเป็นการบีบของคนที่แบบให้เช่าอยู่แล้วก็เลยใจดีให้มาอยู่ใช่พี่เขาก็มีน้ำใจ
นี่หมดปัญหาชีวิตคู่อันน่าเบื่อลาวทูผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับอย่าไปปิดนี่ บางทีแม่ไปปิดของน้องเขาสำหรับท่านชายนะครับที่อยากเพิ่มความมั่นใจนะครับในช่วงเวลาให้มีความสุข แล้วก็ที่สำคัญคือบำรุงร่างกายของตัวเองอีกด้วย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นราคา 1 กล่องเนี่ยปกติ 890 บาท แต่ว่าซื้อครบ 3 กล่องนะครับเอาไปเลยราคาพิเศษ 1,500 บาท พิเศษเลยสำหรับคลิปน้องเหลือกล่องละ 500 บาทพอบอกว่าสั่งจากคลิปของน้องโอลีฟโตเกียวโนบาไม่จำเป็นต้อง 3 กล่องเลยส่งฟรีอ่ะ
ใครอยากแข็งใหญ่ยาวอย่าลืมมาสั่งเรา
อ่ะพี่ให้หนูลาวทู
ฝากด้วยนะคะลาวทู ใครอยากแข็งใหญ่ยาวอย่าลืมสั่งนะ 500 บาทเท่านั้นโกบอยแล้วเจอกันนะคะ
ถามจริงๆ
ได้ค่ะ
อยากรู้ชีวิตเราเลี้ยงตัวเองเราจากการขายของออนไลน์ขายกระจุกกระจิกมันเลี้ยงคุณจนอยู่รอดทุกวันนี้เหรอวะคือเท่ากับว่าคุณไม่ได้เงินขอเงินพ่อแม่ไม่มีแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่ค่ะ
พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมขอเขาไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือแม่บุญธรรมเสียไปแล้ว
หนูเลี้ยงตัวได้ยังไงวะก็ว่าไม่เข้าใจ
ใช่คือตอนนี้คือเหมือนแบบว่าคือแต่ตอนนี้มีอาอีหนูอะค่ะที่อยู่ต่างประเทศคือเหมือนแกก็จะไปให้คำปรึกษาแนะนำแต่ว่าคือมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าแกก็ช่วยในที่แกช่วยได้แต่ว่าคือหนูก็ไม่ใช่ว่าคือขอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่คนอื่นเขาแบบโทรหาพ่อแม่ก็ขอได้แล้วมาซื้อนั่นซื้อนี่กินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
ครับ อืม อืม ชีวิตลำบากขนาดไหนถึงจะมาเป็นโอลิฟทุกวันนี้
ชีวิตเราอะข้างไหนก็
อืม
คือเหมือนพี่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งคือเหมือนแบบต้องกินข้าวประมาณ10 วันเพื่อรองเงินที่แบบว่าเหมือนหนูถ่ายแบบเหมือนรีวิวของให้เขาได้วันละได้เหมือนได้โพสต์ว่าได้โพสต์ละ300อย่างเงี้ยเงินออกช้าหนูก็ต้องรอแบบคือต้องกินข้าวกับไก่ต้มในหม้อหุงข้าวอ่ะทุกวัน10 วันแต่ว่าคือด้วยความที่เราต้องรอแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วโควิดด้วยหนูก็เลยต้องแบบอย่างนี้ไปก็แต่ว่า เอาไปมาก็เหมือนแบบไอก็อยากจะช่วยหมายถึงแบบว่าเห็นโควิดมันหนักมากที่เชียงใหม่มันคลัสเตอร์หนักมาก
ครับ
ก็เลยแบบไอก็เลยโอเคเรื่องร้านตรงเนี้ยไอก็เลยช่วยมาใช่
อ๋อมาเปิดร้านลงทุนมาเท่าไหร่กับการลงทุนในขนมโตเกียว
ใช่ ลงทุนก็ประมาณ40,000ค่ะ
3 เดือนมาขายเป็นไงมั่งแล้วไม่ใช่โอลิฟเสื้อส้มเนี่ย
ค่ะ
เราขายมีกำไรบ้างไหมต่อเดือนอ่ะ
ก็คือมันพอได้อยู่ได้กินนะคะคือได้ค่าน้ำมันคือมันเป็นเงินหมุนนะคะทำในร้านคือหนูจะขายได้ประมาณวันละ1,000ถึง1,500
อืม ครับ ครับ
คือปกติก่อนหน้านี้ใช่แบบตั้งแต่แรกๆเพิ่งมาบูม3-4
อ่าฮะอ่าฮะ
วันที่ผ่านมานี่เอง
3-4 วันหนูร้อนแรงมากนะนักข่าวแม่งโอ้โหเป็นไงมั่งชีวิตเปลี่ยนเลย
ชีวิตเปลี่ยนเลย
3 วันมานี้ทำกำไรได้เท่าไหร่
คือจากร้านขนมนะคะจากออเดอร์วันละพัน 1,500ตอนนี้ยอดขาย8 ถึง 10 เท่าเลยคือขายได้13,000ถึง15,000ต่อวันเลย
ต่อวันเหรอชีวิตแม่งเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ หนูดีใจมากๆ หนูไม่คิดว่าจะดังขนาดแบบไม่คิดว่าคนจะดูอ่ะพี่ คือมันเป็นตอนที่ทำคลิปแรกๆใช่ไหม
เออ
คือหนูไม่ได้ทำคลิปคือรู้จักพี่
อืม
พี่รู้จักกันที่อยู่เชียงใหม่ แกบอก
อืม
น้องเดี๋ยวยังไงไอ้ขอมาโปรโมทร้านน้องให้หน่อยก็เข้ามาฟรีเข้ามาให้ฟรีอ่ะเป็นช่องเขาหนูก็โอเคพอเข้ามาแบบมันเป็นคนในพื้นที่เฉพาะคนในพื้นที่รู้จักนะ
เออ เออ โอ้ก็ดังเลย ครับ
พอมาถ่ายปุ๊บก็แบบเออแล้วหนูอ่ะคือประเด็นหนูไม่ได้ตั้งใจใส่เสื้อตัวนี้หนูน่ะถ่ายรีวิวคือถ้ามีเสื้อผ้ามาใหม่ด้วยความที่พี่เขามีน้ำใจหนูก็จะใส่ชุดใหม่ๆของพี่เขาถ่ายรีวิวลงเพจให้พี่เขาอยู่แล้ว
ครับ อืม กลายเป็นว่าหนูเกิดกับเสื้อตัวนี้เลย
ใช่แล้วพี่เขามาปุ๊บพี่เขาก็เออน้องใส่รี่เลยค่ะไม่พี่มีเสื้ออีกตัวหนึ่งเขาบอกเออให้มาแล้วถ่ายเลยเนาะ
แล้ว
พอกลายเป็นว่าถ่ายไปเลย
อันนี้ส่งมันได้ไหมจากการขนมโตเกียวที่หนูขายหน้าร้านเขาอ่ะแล้วร้านเขาได้ขายเสื้อผ้าได้บ้างได้ไหม
โอ้ขายได้เยอะเยอะเลยค่ะได้ขายได้ใช่ค่ะคือเหมือนแบบคือพี่เขาก็มีน้ำใจกับหนู
กลายเป็นว่าโหช่วยเหลือกันเลย
หนูก็แบบคืออันไหนหนูช่วยได้หนูก็ช่วยเพราะหนูก็เช่าหน้าร้านพี่เขาเนาะข้างหน้าใช่แล้วพี่เขายังให้ราคาพิเศษ
กลายเป็นว่าน้ำพึ่งเรือกันเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะโก
แล้วประเด็นมันจริงไหมที่ว่ามีมอไซค์ขับมามองแต่นมหนูแล้วแม่งก็รถคว่ำอ่ะจริงไหมนี่เรื่องจริงป่ะ
ใช่คือเขาขับผ่านคือประเด็นอาจจะไม่ใช่ที่หนูก็ได้คือเขาอาจจะอยากรู้ว่ามีอะไรเพราะว่ามีคนมามุงดูไงคะลูกค้ามามุงดูแบบ10 กว่าคนเลยแบบคือดูหนูทำขนมอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบหันมาดูมั้งจังหวะนั้นเลยล้มแล้วด้วยความที่ตอนนั้นฝนตกด้วยใช่ใช่
อ่าฮะ อ่า เออ เลยล้มเลย เออ ล่าสุดเปิดมาได้3 วันเห็นบอกกระทางกระทรวงวัฒนธรรมเชียงใหม่ติดต่อมาเลยที่กระทรวงจริงหรือว่าเทศบาล
อันนี้คือเทศบาลเชียงใหม่เป็นเหมือนว่า
เทศบาลเชียงใหม่อืม
เทศบาลเชียงใหม่คือเป็นคนที่เหมือนแบบว่าให้ทุกคนมารวมอยู่ตรงนั้นนะคะเหมือนแบบเป็นอะไรคือตอนนี้มันก็มีประมาณ4-5องค์กรค่ะที่เหมือนเรียกประชุมเพราะว่ามันดังมากจริงๆค่ะ
มันดัง ระดับจังหวัดเลยนะเห็นบอกว่าคนเชียงใหม่นี่คือไม่โอเคเลย
ใช่ค่ะเหมือนทางกระทรวงวัฒนธรรมเชียงใหม่คือเหมือนเขาบอกว่าคือแม่ยิงเหนือเราเนี่ยควรจะแบบว่าแต่งตัวแบบควรจะใส่ชุดหม้อห้อมชุดพื้นเมืองเกาะอู้พ่ออย่างเงี้ยค่ะแต่คือเรื่องพูดเรื่องอะไรหนูไม่โดนแต่โดนเรื่องการแต่งกายว่าแบบทำให้แบบเชียงใหม่เสียชื่อเสียงแต่หนูต้องขอโทษจริงๆ
เออ อืม น้อง ในมุมหนู โอ้แต่หนูน่ารักในมุมหนูหนูคิดว่ายังไงอะมันเป็นเรื่องของรสนิยมไหมหรือมันเป็นเรื่องของแฟชั่น
คือในมุมมองของหนูจริงๆหนูก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้หรือว่าทำให้เชียงใหม่แบบเสียชื่อเสียงหรืออะไรเลยค่ะเขาเรียกว่าไงหนูคือตอนที่ทำหนูไม่ได้ตั้งใจให้มันออกมาเป็นอย่างนี้แต่คือมันเป็นไปแล้วยังไงหนูต้องขอโทษมากๆ
ขอโทษอีกแล้วขอโทษอีกแล้วแล้วตอนที่เขาประกาศตักเตือนนี่คือตกลงกลายเป็นว่าต่อไปนี้ชุดแบบนี้คือจะไม่ได้เห็นแล้ว
ใช่หนูไม่ คือชุดอย่างนี้คือทางกระทรวงวัฒนธรรมเชียงใหม่เขาให้ใส่ได้แต่เพียงแต่ว่าชุดข้างในอาจจะต้องเป็นบาร์ค่ะเหมือนเขาแนะนำว่าให้ใส่เป็นบาร์สีเนื้อแทน
เออ
ตอนนี้ค่ะ
เขาคงกลัวครูบอยถามหน่อยดิหนูคิดว่ายังไงเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายนี่คือ
แต่เรื่องของเสื้อผ้ากับการแต่งกายหนูคิดว่าเป็นเรื่องของแฟชั่นค่ะเพราะว่าช่วยขายคือขายเสื้อผ้าด้วย
เออ
ก็เลยมองไปว่าเออเราใส่แฟชั่นถ้าลงดาราดังๆเขาใส่ทุกคนเลยหนูก็อยากใส่เหมือนเขา
แต่ดารานี่โกบอยขอนิดนึงดาราเขาถ่ายแฟชั่นดิเขาถ่ายกันแบบบริเวณชายหาดแต่ของหนูเนี่ยมาใส่แบบเนี้ยแล้วหนูมาขายของเนี่ยอีกหน่อยกลายเป็นเด็กล่าสุดมามีข่าวออกมาแล้วหมึกก็มีขายหมึกขายเฉาก๊วยก็มีแต่งตัวเลียนแบบหนูอ่ะ
ได้ค่ะ อืม อ๋อเหรอคะ อ๋อ
หนูคิดว่ายังไงอ่ะกลายเป็นเด็กๆหรือแม่ค้าทั่วไปต้อง
ต้องมาใส่
ต้องมาแบบ
ใช่ไหม
ขายแบบเนี้ยขายเรือนร่างแบบเนี้ยหนูมีความคิดยังไงเออ
คือสำหรับหนูอย่างคืออย่างน้อยหนูคือหนูทำอาชีพสุจริตอะค่ะหนูขายขนมก็หนูก็ไม่ได้ไปทำเหมือนแบบเหมือนที่มีก่อนหน้านี้ว่าแบบไปมีอะไรกันหรือว่าแบบว่าไปขาย
เออ
ขายอะไรแบบนั้นเลยอย่างที่ทุกคนว่า
อ้าวคุณไปพาดพิงกับทางนู้นเขาอีกแล้วแล้วผมถามหน่อยถ้าเป็นลักษณะเขาไม่มีอะไรกันเขาทำคลิปเขาก็อยู่ในกลุ่มปิดอ่ะหนูคิดว่ายังไงหรือว่ากลุ่มหนูก็คือของหนูมันเปิดไปหรือเปล่าวะ
คือหนูก็ขายขนมอ่ะหนูก็เหมือนแบบก็คือหนูว่าหนูมั่นใจว่าหนูทำอาชีพสุจริตหนูขายขนมเพียงแต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าการแต่งตัวที่ใส่นี้มันอาจจะแค่ไม่เหมาะสมค่ะ
โอลิฟโกบอยถามหน่อยแกคิดว่าถ้าต่อไปเนี่ยหนูใส่เสื้อที่มันมิดชิดอ่ะหนูจะขายได้ดีแบบ
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาไหมแล้วถ้ามันขายได้ไม่ดีมันกลับไปเหมือนเดิมอ่ะ
ค่ะ
ชิบหายใครจะมารับผิดชอบปากท้องคุณอ่ะ
คือหนูว่าขนมหนูอร่อยอ่ะคืออย่างน้อยมันมีลูกค้าที่ประจำอยู่แล้วคือที่เขามาซื้อบนกินอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะยังไงหนูว่าหนูก็ว่าขนมหนูอร่อยยังไงก็ต้องมีลูกค้ามาซื้อซ้ำค่ะ
แต่3 วันนี้ สุดท้ายแล้วหนูคิดว่าชีวิตหนูวางแผนอนาคตยังไงต่อเพราะว่าตอนนี้มีคนมาติดต่ออะไรหนูบ้างไหม
คือจริงๆความฝันหนูคือที่หนูทำร้านโตเกียวในกรอบเพราะว่าหนูชอบแต่ว่าความฝันอีกอย่างหนึ่งคือหนูอยากอยู่ในวงการบันเทิงแต่ว่าหนูไม่มีโอกาสคือหนูชอบ
ครับ ร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงเหรอคะร้องได้
ร้องได้เสียงเราเพราะขนาดไหนเอาอย่างนี้โกบอยรู้จักค่ายไหทองคำกับท็อปไลน์เดี๋ยวคุยกับผู้บริหารอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาเพื่อนพี่ชายผมผู้บริหารท็อปไลน์ไดมอนด์นี่คุณเค
จริงเหรอคะ
ครับ
อยู่ไหนครับ
สวัสดีครับพี่อยู่ งานถ่ายมันเครื่องแถวรามคำแหงนะพี่อยู่ไหน
เปิดแมสหน่อยเปิดแมสหน่อยพี่ชายผมเปิดแมสหน่อยนี่พี่เค
ว่า
ฝากศิลปินคนหนึ่งดิ
ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ
โอ้ ยเอ้าจะต้องไปเจอแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ทำไมเราต้องลองโอยด้วยอ่ะคุณเค
โอ้ยแต่
ฝากได้ไหมฝากได้ไหม
มาแม่มา ไม่อยู่ค่ายพี่ไหม โอ้ยผมแล้วโอเคไหมล่ะหลักการที่พี่บอยบอกเลย
หลักการคุณต้องคุยเองคุณต้องคุยเองคุณต้องคุยเดี๋ยวมาคุยดิวกันเองผม
ขอบคุณมากค่ะพี่บอยขอบคุณ
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยครับครับหน่อยครับหน่อย
ไม่เกี่ยว คุยอะไรนะ capture เหรอ
โอ้แล้วไม่พี่โกบอยไม่บอกเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่เค มันแป๊บเดียวเองพี่เขามีเวลาให้ผม2 ชั่วโมงเองนี่มาปุ๊บเดี๋ยวเขาต้องบิน่ต่อ
พี โกบอยพี่โกบอยเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยเคืองนะแล้วจะเป็น real time ก่อนพี่หนุ่มกรรชัยของกระแสนะ
เอาอย่างนี้เราไม่คุยเรื่องคนอื่นผมฝากน้องผมคนนี้ได้ไหม
เอาฝากเบอร์กับไลน์กับโกบอยหน่อยเนี่ย
จัดไป
พี่ทักไป
ได้ ได้ค่ะขอบคุณมาก
โอเค แล้วดีลกันเองนะดีลกันเองนะ
ได้เดี๋ยวรับงาน ตัวงานพรีเซนเตอร์ฮะ
เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
เยี่ยม เดี๋ยวจะโทรหานายประจักษ์หน่อยเดี๋ยวจะโทรหานายประจักษ์หน่อยนี่ฝากงานเลยฝากงานเลยผมขออนุญาตฝากงานให้น้องนะครับเพราะว่าเราเข้าใจหัวอกเขาแหละเพราะว่าตอนนี้ทางกระทรวงก็คือเขาก็ห้ามหมดแหละลองไปดูหนูดีลกันเองไม่เกี่ยวโกรู้จักคนแล้วก็อ่ะฝากได้ก็ฝากไป
หนู ค่ะค่ะหนู นี่ ขอบคุณค่ะโกยังไงก็โกเพราะว่าโกนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวขอโทรหา นายห้าง เดี๋ยวขอโทรหานายห้างประจักษ์ไหทองคำหน่อยขออนุญาต
ได้ค่ะ
นี่คนนี้คือมือปั้นหวัดดีครับ
สวัสดีครับพี่
นายห้างประจักษ์ครับผม
ครับผม
ผมคิดถึงคุณมากเลยอ่ะ
โอ้ย เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
พี่ประจักษ์ครับผมมีน้องอยู่ในกระแสขออนุญาตอัดคลิปนิดนึงและผมจะฝากพี่กับพี่เคให้ปั้นน้องคนนี้เป็นศิลปินค่ายไหทองคำได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับน้องที่นั่งรถเบนซ์เมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม ที่
คุณ
ต้นปีนะใช่ไหม
คุณมันรู้เยอะนี่คุณมันรู้เยอะ อ่ะฝากน้องสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้ยโทนี่ต้องปั้นด่วนเลยนะเนี่ยปั้นด่วนเลย
ขออนุญาตนะ
เอาเว้ย
เนี่ย
คะเห็นโกบอย
นายห้างประจักษ์เว้ยนายห้างประจักษ์สนใจ พี่ประจักษ์ฝากนะ
ครับ
ค่ะ
เราเจอกันได้วันไหนพี่เราเจอกันได้วันไหนอ่ะ
ขอ เดี๋ยวดิวเองเดี๋ยวดิวเองเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงตะ
พี่ป๋อง
เนี่ย
ป๋องโทรมาเอาไง ไหวไหมไหวไหม
โอ้อันนี้คือจุดขายเลยนะ
ฝากไหม
ชุดนี้เป็นจุดขายเลยที่ฮอตที่สุดตอนนี้
เลย
คือขยี้โดยพี่กับผมแค่ข้ามคืนเดียวผมให้การันตีเลยว่าทุกสื่อต้องโฟกัสมาเลยทีเดียว
จัดไปนายห้างกูโอเคแล้ว
อันนี้ จริงๆสดไม่สดผมไม่รู้แต่กระแสสดสุด ทีนี้
ให้โอกาส
สดอย่างอื่นผมไม่รู้นะ
ให้โอกาส
ผมให้พี่การันตี
พี่ประจักษ์น่ารักมาก
ได้
คุยกันเองเลยนะพี่นะ
โปรเจกต์ใหญ่นะเนี่ยน้อง น้องอยู่ที่แถวกรุงเทพตรงไหนอ่ะ
ไม่เขาอยู่เชียงใหม่เขาอยู่เชียงใหม่แต่ตอนเนี้ยคือเขามาให้ผมสัมภาษณ์
อากาศก่อน โอเคแล้วเราจะบินมาโอกาสได้อีกประมาณไหนครับคุณน้องครับ
ก็เดี๋ยวยังไงคุยได้ไหม
เดี๋ยวคอนแทคคุยกันเลยพี่คุยกันเองเลยแล้วก็นัดมาแล้วหนูมาหาพี่ประจักษ์โชว์ตัว
น้องพออีเวนต์อะไรได้บ้างร้องเพลงอะไรได้บ้างไหมสักสองสามเพลงในเวลาเราไปอีเวนต์อ่ะ
อีเวนต์หนูยังไม่เคยแต่ว่าหนูร้องเพลงได้อยู่ค่ะ
เอาเว้ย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 
แค่ร้องเพลงได้สักสองสามเพลงเพลงอะไรก็ได้
ค่ะ
ที่ตัวเองชอบเราซื้อลิขสิทธิ์มาร้องเล่นๆหัวไปเวลาเราไปรับงานมันก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
mass แล้วครับมันก็เป็น mass แล้ว
อ๋อ
สุดยอด
โอเคค่ะโอเค
ประจักษ์ผมรักคุณประจักษ์ผมรักคุณ
ถ้างั้นเรา add ไลน์ก็ add เฟซกันเนาะ
ได้ค่ะ
จัดไปเดี๋ยวส่งให้
ได้ค่ะ
โอเคครับพี่ครับ
เออขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับน้องครับสวัสดี
เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยคุณประจักษ์เล่นกับผมแล้วเอาเฮ้ยพ่อป๋อง
สวัสดีครับ
ครับ
ทำไมอ่ะทำไมเวลามีอะไรที่สวยแล้วไม่เคยนึกถึงกันเลยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พ่อป๋องไม่ได้มานึกถึงอินิกกี้เนี่ยพอเจอน้องปุ๊บมันโทรหาพ่อป๋องพ่อป๋องไม่รับเองอ่ะผมฝากลูกสาวผมหน่อย
ผมติดประชุมอุ้ย
สวัสดีค่ะ
ได้เจอตัวจริงแล้วว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวยเซ็กซี่อย่างเงี้ยโอ้ตายแล้วตาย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 แล้วโก
เจ้าชูจริงเชียว
ขาจังเลยอิจฉาจังเลยน้องมาใครโกผมมาคนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
คนเดียวคนเดียวคนเดียวพี่ป๋อง
แล้วก็มาชุดนี้เหรอ
ใช่
ไม่
แล้วขากลับอ่ะ
ขับชุดนี้
กลับก็ชุดนี้เหรอ ระวังคนบนเครื่องมันจะเลือดกำเดาไหลกันนะ ส่งไลน์น้องมาให้หน่อยสิ
จัดให้จัดให้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวผมส่งไปให้ตั๊กนะ
ได้เลยได้เลย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ป๋อง
พี่หมอสวัสดีค่ะอุ้ยขอแคปได้ไหม
ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอแคบพี่ป๋องขอแคบหน่อย
คะ ขอแคปได้ไหมหนึ่งสอง
ได้สิคะได้สิคะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหคุณนี่โอเคเลยนะผู้ใหญ่เขาให้การต้อนรับเนาะ
เหรอคะ
ก็อย่างนี้เนาะตกลงปัจจุบันนี่คือเราเลี้ยงชีพกับการขายขนมแต่หนูไม่เคยใช้
ขนมโตเกียวเลย
เป็นเด็กใครเคยเป็นเด็กเอ็นหรือเคยทำอะไรเลยใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่เอาเลย ชีวิตหนูก็คือทำอาชีพแบบเนี้ยสุจริตแค่เราแต่งตัวแบบนี้แค่นั้นเอง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
อ่าโอเค
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับกระแสที่ทั้งมีทั้งคนชมมีทั้งคนด่า
คนชมยังไงหนูก็ขอบคุณนะคะที่เหมือนแบบว่าเอ็นดูหนูแบบว่าหนูแบบขายขนมทำอาชีพสุจริตแล้วก็ในยุคโควิดอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ยังแบบเออขายดีขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
แต่สำหรับคนที่เหมือนแบบว่ามองหนูว่าไม่ดีไงหนูก็ต้องขอโทษค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าทำให้เชียงใหม่ที่แบบเสียชื่อเสียงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ผมคิดว่าโกบอยคิดว่ามันเป็นโอกาสของหนูมากกว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
มุมผมน้องเขาก็พูดถูกนะครับอย่างเขาเนี่ยเขาขายอาจจะเป็นแต่งตัวผิดสถานที่ผิดกาลเทศะก็แค่นั้นเองเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ตักเตือนเขาน้องเขาก็ฟังแล้วก็มาปฏิบัติหลังจากเนี้ยคำว่าโอกาสอย่างผมเนี่ยอย่างผมดูแล้วโอเคเมื่อทำไม่ได้เราก็ไม่ตะแบงถูกไหมเราก็ไม่ตะแบงแต่วันเนี้ยที่ต้องให้น้องก็ใส่ชุดแบบเนี้ยเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ในการถ่ายทำของผมแค่นั้นเอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนถ้าไม่ตะแบงเสร็จปุ๊บไม่ทำหนูก็บอกแล้วหนูไม่ทำต่อไปนี้หนูจะแต่งให้มันมิดชิดหน่อยก็เชื่อผู้ใหญ่
ค่ะค่ะใช่หนูเชื่อค่ะ
แต่นี้ผมก็มุมผมเป็นว่าถ้าเกิดหนูอยากแต่งตัวแบบเนี้ยอ่ะก็ลองไปค่ายเพลงดูไหมก็ภาษาในหนูคุยกับ
อืมเหมือนอยู่ให้ถูกที่ถูกทางเงี้ยใช่ใช่ไหมคะค่ะ
ถูกต้องแค่นั้นเองลูกไม่มีอะไรมากเลย
ค่ะ
เนาะก็ขออวยพรให้หนูประสบความสำเร็จด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ
คำว่าโอกาสมันมีอยู่ตลอดแต่ว่าบอกกับน้องๆหนูๆที่เขามองคุณเป็นไอดอลอ่ะแล้วเขาจะแต่งตัวแบบนี้บอกกับน้องๆหนูๆที่เขามองพี่โอลิฟเป็นตัวอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะน้องๆหนูๆนะก็คือที่ใส่จริงๆเพราะว่าคืออันนี้ไม่ได้จงใจใส่เพื่อให้มันเกิดเหตุการณ์หรือว่าเป็นข่าวอะไรแบบนี้เลยใส่เพราะว่าเราต้องใส่เสื้อเพราะเราขายของเราขายเสื้อผ้าเราก็เลยต้องใส่รีวิว
ครับ
ร้านเสื้อผ้าของเราอะค่ะแค่นี้ยังไงใส่ก็เหมือนแบบว่าใส่แค่ถ่ายรูปแล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืม โอ้แต่น้องก็ไม่ได้เป็นมุมแรงเขาก็มีมุมน่ารัก
ค่ะ
ตลอดเวลาที่คุยกันเนี่ยอะไรถ้าพูดถึงทางพี่น้องทางเชียงใหม่เขาก็จะยกมือขอโทษอยู่ตลอดเวลาจริงๆแล้วมันผมบอกว่าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่อะเราให้โอกาสเขาเหมือนกับผมอะเฮ้ยมองแล้วท่าทางดีหลักการได้ก็ไปฝากค่ายเลยเผื่อจะมีโอกาสหลังจากนี้หนูก็คุยกันเองเลยประสานกันเองเลยยินดีด้วยยินดีด้วยกับผู้ใหญ่โทรไปปุ๊บเขาโอเคกับคุณเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะโกบอย ขอบคุณโกบอยค่ะยังไง
ยินดียินดีอะไรที่ผมส่งเสริมได้มีโอกาสก็ทำไปเนาะ
ค่ะ อ่า อ๋อ
ระหว่างนี้นะครับรอน้องส่งน้องขึ้นเครื่องก็มีโอกาสได้คุยกันเพราะว่าให้ช่องใหญ่เขาไปแล้วช่องล้านซับของกูก็อ่ะต้องตามแต่ว่าช่องผมประทับใจครับคุณนิกกี้ผมฝากงานน้องได้ด้วยนี่
ใช่ ค่ะโกบอย
แล้วฝากแล้วในห้างรับปากแล้วในห้างสองคนเลยพี่เคท็อปไลน์ในห้างประจักษ์หนูก็เลือกเอาหรือก็จับรวมกันเปิดบริษัทใหม่ปั้นหนูเป็นศิลปินเลยโอเค
ค่ะ อ๋อ
ระหว่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าดราม่ากันเลยนะครับก็ให้โอกาสน้องเขาแล้วก็ฝาก FC ไปติดตามน้องด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับชื่ออะไรจ๊ะ
Facebook นะคะจะยาวหน่อยนะคะกิตติยาสลีปโอลิฟอุดมเดช
IG นะจ๊ะ
IG อรัญญาภาษาอังกฤษนะคะอรัญญา _ อภัยโสค่ะ
โอเคฝากน้องด้วยนะครับก็คือเขาพร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็อย่าดราม่ากันนะที่น้องก็ใส่ชุดเนี่ยคือคอนเทนต์เท่านั้นเองวันนี้ผมKoBoyKrush นะครับแล้วก็น้องโอลิฟลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมและติดตามครับรายการเลี้ยงชีพขอบคุณมากๆจริงๆสวัสดีครับ
ขอบคุณ
น้องสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นี่คัดเลยคัดเลย